ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลามาลองอะไร
ลูกเสือกลุ่มแรกมาแล้ว กลุ่มนี้ทำเวลาได้ดีมากเลย
มันเป็นกลุ่มแรกไหม
<laughs> สิบโมงห้าสิบ นั่นไงกองกำลังมา
เร็วครับเร็ว
แถวหน้ากระดานลูกแล้วแถวหน้ากระดานในหมู่อยู่ตรงกับครูมาแล้วเนี่ยตรงนี้มาแถวหน้ากระดานนายหมูยืนแล้วก็เรียงไปนู่นเลย
อ่านายหมูมายืนให้ตรงกับ พระกับผู้กำกับเลย
นายหมูตรงกับครู
มวยมันอธิบจาบติบุตอภิไทย มันมีอารมณ์กับลูกเสือ โอ๊ยไงมาก
มันไงมากยกตีนหน่อยลูก
เอามาครับมามามา
อะไรไงมาก
มาถึงแล้วจัดแถว
ไงมากคืออะไรอ่ะ
ลูกเสือเชื่อชาติไทยเธอเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึกพระคุณพระคุณ ขึ้นมือขึ้น อ่าจับแล้วดึงหนึ่งสองสามดึง ดึงเอาเอวด้วยมาที่เอวเออเอวเออเอวเออคุณพิชาทำครับมา
เดี๋ยวต้องมาด้วย
เดี๋ยวครูจะมีเพลงประกอบให้ทำท่าประกอบนะครับ
อันกูครับอันทางในเลยมาครับ
เออแมนมาเอาเธอถนัดทางซ้ายเพราะเธอใส่มือซ้ายดูเอามาหนึ่งสองสามลมเย็นเย็นๆเรามาเล่นชักว่าวกระตุกเบาๆเพราะว่าวมันติดลม
โอ้ยยังวะ
หนุ่มสาวต่างมาชื่นชม หนุ่มสาวต่างมาชื่นชม เพราะว่าวติดลมรู้สึกประคองตัว
เพราะว่ามัน จาก
เออ เป็นไงครับว่าวเล่นดีปะ
สวัสดีครับ ผมอันเมียงปากกระน้อยบรมมาครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนอายุน้อยๆ ไซส์เล็กๆเอาต่อเอาต่อเอาต่อพูดสิแปล
โอ้ยเบิ่งว่าครับเบิ่งบ่เบิ่งบ่
บอแมนเอาต่อต่อ
อนาจารมากรับไม่ได้
ผู้เป็นผู้แปลแล้วเร็วๆเอาอีก
กำลังเจสบลาบอง
อ๋อเขาบอกว่าเขาเรียนหนังสือไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เอาเอาอย่างโมเมนต์โมเมนต์
เรียนบอภาษาของนี้เรียนหนังสือบ่ค่อยปองพอลงมาอืมเอาพูดต่อพูดต่อเพื่อนฟังอยู่
อ๋อเรื่อง
บักบักกังบาเลบุ
ขอบคุณครับ อ่าเขาพูดว่าขอบคุณครับ เชิญกลับไปนั่งครับ อ่า
ไอ้เก่งน้องไอ้เก่งน้อง
น้องมอไหนลูก อ่าแนะนำตัวให้เอ่ยเขาเจ้าเบื้องในหูเอ่ยเขาเจ้าเป็น FC ชื่ออะไรครับ วรพงษ์ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก แฟม
โอ้น้องจำภาษาเทพไอ้สอนไม่หรอกเหรอ
ไปไปไป มาครับพี่แบม
ว่าจริงๆไงเป็นคนเหนือไงแต่ไอ้บ่อยากบอกไงไอ้อยากเขาจะฟัง
ชื่ออะไรคะ สุพิชาค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ แบมค่ะ อ่ะไปกันนั่งครับ ตอนนี้พวกเราไปมาทั้งหมดครบแปดฐานหรือยัง
อ่าเราเหลืออีกฐานสุดท้ายลูกรู้ไหมคือฐานอะไร
รอดปากดัก
ฐานลอดปากเสือ
รอดปาก
ครูได้เอาเสือโคร่งหางกระดิ่งสองตัวมาไว้แล้วที่ข้างหน้า เออพวกเราก็จะไปลอดปากมัน เอาเจ้าของเขาให้ได้เด้อผู้ใดตัวใหญ่ก็ต้องเอาเขาให้ได้ เพราะว่าปากมันกะอ่าสนิงดิมุดเขาให้ได้
ปล่อยเลยก็ได้ อ่ะมาให้เซ็นก่อน
เอาสมุดเส้นมาลูก
ปากกาดีละ มีปากกาว่าละบัดนี้
เออเดี๋ยวเอาให้คุณน้ำ
ผมว่าคู่แปลผิดได้คำอันว่าหน่อย
อ๋อ มันแปลว่าอะไร สมองบ่
ระวังหน่อย
โอ้
การแดนเซอร์
อ๋อสองทับสี่สองทับ
บ่ผมกำลังสื่อถึงว่าผมทำเตานี่
โอ้ครูคำและกฎและคำปฏิญาณไปมาแล้วได้เส้นระเบียบแถวชื่อคู่ใหม่คู่คู่บักคุณได้เส้นอาจจะครู
กษัตริย์ชาติศาสสีมาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทยตั้งใจปองกษัตริย์แป้งแล้ว เธอบลง